จากบ้าน <laughs> ได้เวลาออกหากินละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง วันนี้กำลัง ตอนนี้อยู่ อบต. มาจ่ายค่าน้ำ อยู่ อบต. เนาะ ตอนนี้ก็จะเดินทางไปพี่น้อง ไปหากินหาอยากแล้ว สวัสดีทุกคนเด้อ FC จ๋า รถก็เยอะนิดนึงนะ อู้ ทุ่งนา ลึกจังเลย นาอยู่ในลุ่มพุ้นเด้อพี่น้อง หลวงพ่ออยู่ข้างบนกัน <laughs> เอาหลวงพ่อไว้ข้างบนก่อน เอาหลวงพ่อไว้ข้างบนก่อนก็บ่อยู่ โอ้ วันนี้ผ่านหน้าร้านขนมจีน ไม่ได้ซื้อขนมจีนไว้ไปตำส้มกิน เนี่ยเขากำลังบีบเลยตอนนี้นี่ เนี่ยเขากำลังบีบขนมจีนขนมเส้นอยู่พี่น้อง ร้านขนมเส้นเขากำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ โอ้ย หมอลำอยู่ไสแน่นอนนี่ คือหลายแท้ เมื่อกี้จอดไม่ทันดูป้ายหมอลำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาดู ของตั้งแต่ตอนไหนนะ วันที่ 17 พาไปดูครูเต้ย ที่สุรินทร์นะคะ วันที่ 17 นะคะ FC เจอกัน สวัสดีจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยเด้อ เมื่อวานคนเดียวก็บ่มีผู้ใดกด <laughs> กดให้ยายหน่อยก็ได้เด้อจ้า คนเดียวก็บ่ได้กดเมื่อวานนี้ <laughs> สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็พาออกจากบ้านอีกแล้ว ไปหากินหาอยาก เดินทางออกจากบ้านได้ซุมื้อพี่น้อง วันนี้เราจะกินอะไรดี FC วันนี้อยากกินหยังน้อมื้อนี้ เมื่อวานน่ะ ยายจะพาไปทานข้าวใช่ไหม ยายว่าจะไลฟ์กินข้าว แต่มันขึ้นไลฟ์ไม่ได้ พอมันขึ้นไลฟ์ไม่ได้ก็ โอ๊ย หมดอารมณ์เลย ทำคลิป มันไลฟ์ไม่ได้เนาะ กดไลค์ให้ยายด้วย กดไลค์ด้วย กดไลค์ด้วย เข้ามาแล้วสองคนนะ กดไลค์ให้ยายสองคนหน่อย มันขึ้นไลฟ์ยังไงก็ไม่ได้ ขึ้นสองรอบก็ไม่ได้ สามรอบก็ไม่ได้ จนข้าวเย็นหมดเลย จนได้ทำคลิปเอา สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า อยู่กับสมร ชาแนลจ้า สวัสดีค่ะ ไม่มีใครกดไลค์ให้ยายเลย กดไลค์ให้หน่อย กดไลค์ให้หน่อย เมื่อวาน เดี๋ยวเมื่อวานว่าจะพาดูพระอาทิตย์ตกดิน ไม่ได้ดูเลย สวัสดีทุกคนเด้อ กดไลค์ให้ยายหน่อย สามคนนะ กดอยู่คนเดียว <laughs> กดให้ยายหน่อย ออกจากบ้านหากินจ้า ไอ้พะแนงหน่อไม้มันกำลังออกใน FC ยายว่าจะไปหักหน่อไม้ก็ไม่ได้ไปหักกับเขา สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ ชาเขียวมัทฉะ ยายสั่งไปเมื่อวานนะ หกถุง หกถุง 1,100 1,050 บาท 1,050 ชาเขียวมัทฉะ สวนน้ำ หน้าหนาวปากแตกพี่น้องเอ้ย วันนี้อยากกินอะไร ตอนนี้บ่าย 3 มีอะไรกินตอนนี้ มีอย่างกินตอนนี้ เมื่อกี้ไปจ่ายค่าน้ำมานะ ไปจ่ายค่าน้ำมาเมื่อกี้ อยากกินอีหยังล่ะพี่น้อง อาหารแถวนี้กินทุกร้าน เบื่อทุกร้านแล้วนะ FC ไม่รู้จะไปกินอะไร แต่ถ้าร้านส้มตำที่โน่นน่ะ มันหมดตั้งแต่เที่ยง เที่ยงบ่ายโมงก็คือหมดแล้ว ที่ว่ามีไก่ย่าง ส้มตำ หลายๆ อย่าง มียำอะไรหลายๆ อย่าง มันหมดเที่ยงนะคะ FC จ๋า โอ้ <laughs> อิ๊ว รถหาเสียง <laughs> โอ้ย ข่อยละอยากหัวเด้ รถเลือกอะไรนะ เลือก สจ. ใช่ไหม ทีนี้ตอนนี้เลือก สจ. เนาะ นายก อบต. จบแล้วก็ สจ. ต่อ สจ. ต่อแล้วก็ยังมาที่นี่ อันผู้แทนบ่ ผู้แทนราษฎรด้วยบ่ ใช่ไหม ยายก็ไม่เข้าใจอะ ว่าเขาเลือกอะไรมั่ง เออ เพราะว่าป้ายมันเต็มไปหมดเลยเนี่ย เขาเลือกอะไรมั่ง ยายก็ไม่รู้เด้อ ว่าเขามีเลือกอะไรมั่ง อยากไปทุ่งนาแบบร้านกาแฟตรงนู้นก็อยู่ทุ่งนา ร้านกาแฟบ้านอะไรนะ บ้าน เนี่ย จะเอารถไปเข้าศูนย์นะเนี่ย จะเอารถไปเข้าศูนย์ มันดังกึกกึกกึก จะเอารถไปเข้าศูนย์ จะไปถามเขาดูว่ามันดังเพราะอะไร ที่จริงเขานัดวันที่ 30 สิ้นเดือนนี้ วันที่ 30 เขานัดให้ยายไปเข้าศูนย์ แต่ว่ายายจะไปก่อน เอาขยะทิ้งก่อน จะพาไปเข้าศูนย์รถยนต์ FC อยู่นี่ก่อนเด้อ ยายเอาขยะลงไปทิ้งก่อน สวัสดีจ้า ยายเอาขยะไปทิ้งก่อน รอยายอยู่นี่แหละ ไปศูนย์โตโยต้า เอารถไปให้เขาดูว่า เวลามันถอยมันดังกึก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  ยายเลยจับไปให้เขาดู แต่เขานัดสิ้นเดือน แต่ยายจะไปถามหลายอย่างอยู่ ก็ใส่เวลา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจ้า เดี๋ยวจะพาไปศูนย์รถยนต์ ไปศูนย์โตโยต้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ยายจะพาเอารถไปเข้าศูนย์ วันที่ 30 มาอีกรอบหนึ่ง เขาจะนัดเช็ค อันนี้เช็ค แต่อันนี้มาส่วนตัว แต่ที่บริษัทนัดนี่คือวันที่ 30 แต่วันนี้จะมาเช็ค เวลามันถอยมันดังกึกกึกกึกในล้อมันน่ะ มันดังกึก เหมือนกับล้อมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ก็เลยจะมาให้เขาดูให้หน่อย ตอนแรกมันก็ไม่ดังหรอก ยายไปฉีดสเปรย์ใส่ สวัสดีจ้า <laughs> สวย สวยค่ะ คุณสมรสา <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ย ปีนี้เฒ่าแฮงเด้อจ้า ปีนี้เฒ่าแฮงอีหลี อุ้ย หน้าเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้อง ยิ่งแต่หนาวด้วยเนาะ โอ้ย หน้าเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้อง ยายจะเอาหนังสติ๊กมาผูกไว้อยู่นี่ วันที่ 17 ไปดูหน้าฮ้านเด้อ ยายจะพาไปเซิร์ฟเซิร์ฟหน้าฮ้าน อุ้ย สาธุ อย่าให้หนาวเด้อ วันที่ 17 นี่ ไม่อยากให้หนาวสักเม็ดเลย ไปยูเทิร์นไกลไกล เอฟซี นู่นไปยูเทิร์นตั้งไกล ผ่านไอ้เนี่ยมาตั้งนาน ผ่านศูนย์มาตั้งนานแล้ว แต่ไปยูเทิร์นไกลมาก เกือบถึงหน้าโรงพยาบาล ไม่ได้ไปทะเลแบกเลยว่าเป็นยังไง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ยายมั่งสิ กดไลค์ให้นิ้วมือโป้งหน่อย กดนิ้วโป้งให้ยายหน่อย ไม่มีใครกดให้ละยายเลย กดอยู่คนเดียว ใกล้จะถึงศูนย์รถแล้ว กดนิ้วโป้งให้ยายหน่อย ถึงแล้ว ยายลงไลฟ์ก่อนนะ เพราะว่าเอารถมาให้เขาดู ขอบคุณทุกคนเด้อ เอารถมาให้เขาดูก่อน